โอเคครับผมก็สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ จะมาสอนเออใช้มาโครท่านะผมเนาะอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนใช้มาโครท่าในคอมกันนะผมเนาะซึ่งจะเป็น BlueStacks เอ่อ ห้าจุดสองจุดห้าศูนย์ นะครับประมาณนี้เนาะอ่าตามเอ่อข้างบนเลยนะครับผมเนาะ BlueStacks ห้าจุดสอง สามารถเออใช้เออเขาเรียกว่าอะไรนะมาโครท่าได้เนาะแบบว่ากดท่ารัวๆประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาสอนกันว่าทำกันยังไงเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำกันให้ดูนะครับผมว่าเออการใช้มาโครกดท่ารัวจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเออมาโครกดท่ารัวนะครับเอออันนี้ตั้งโดย BlueStacks ห้านะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่นะ ตั้งโดย BlueStacks ห้านะครับเนาะ โดยการใช้เออลูกกลิ้งเมาส์นะครับผมเนาะโดยการใช้ลูกกลิ้งเมาส์นะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสอนทำกันว่ามันทำยังไงเนาะเพราะบางคนคิดว่า BlueStacks ห้าอาจจะทำไม่ได้เนาะแต่จริงๆก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมเนาะเหมือน BlueStacks สี่จุดสอง เลยเนาะคล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับผมเนาะ อ่ะอันนี้คือการใช้ลูกกลิ้งเมาส์นะครับหรือว่าจะใช้เป็นเอ่อกด กดนิ้วก็ได้นะจะเป็นกดตัว V กดตัว B กดตัวอะไรก็ได้นะที่เราถนัดเนาะ เนี่ยประมาณเนี้ยสำหรับเอ่อ กดท่าด้วยเขาเรียกว่าอะไรลูกกลิ้งเมาส์ก็มันก็จะเร็วนะมันก็จะเร็วดีนะครับผมเนาะสำหรับคนที่อยากตั้งเพื่อไว้แบบว่าเอาไปเล่น แล้วเอ่อกดท่ารัวๆเพื่อไม่ให้ฝั่งตรงข้ามได้ยินเสียงเท้าเนาะมันก็ช่วยได้อีกนะครับผมเนาะอ่ะเราจะมาสอนตั้งเลยนะว่าต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ อ่ะโอเคขั้นตอนแรกก็คือ เดี๋ยวเราจะมาสอนแต่ขั้นตอนแรกเลย ขอลบนี้ออกก่อนนะ อ่ะก็คือขั้นตอนแรกเลยนะครับผมเนาะ ขั้นตอนแรกก็คือตั้งจุดเอออ่ะผมขอยืนก่อน ขั้นตอนแรกก็คือตั้งปุ่มอันเนี้ยปุ่มเออปุ่มท่ากับปุ่มเออกดท่าให้มันอยู่ที่เดียวกันเนาะปุ่มกดท่ากับปุ่มที่ว่าเราจะใช้ท่าไหนไม่จะเป็นบูย่าหรืออะไรก็ได้นะที่เราอยากทำเนาะหรือว่าท่าที่ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์เยอะเนาะก็จะทำให้มันไม่ lag ด้วยเนาะ แนะนำให้ตั้งเออเออตรงตรงเดียวกันอ่ะสมมติตรงนี้ก็ตรงนี้เลยนะตรงนี้ก็ตรงนี้นะครับอ่ะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราก็ตั้งอะไรเรียบร้อยแบบนี้ประมาณนี้เนาะแล้วก็กดไปที่เอ่อ การควบคุมเกมเนาะจะเป็นรูปคีย์บอร์ดเนาะกดเข้าไปนะครับผมเนาะก็จะมีแถบข้างๆนี้จะเป็นเอ่อแถบไปบอกนะว่าเอาไปทำอะไรบ้างเนาะ แล้วก็จะใช้แถบซ้ำนะแถบซ้ำนะครับอ่าลากไปเลยตรงเอ่อที่เรา เป็นตรงที่เรา mark จุดกดท่าไว้เนาะก็วางไว้ตรงนี้เลยครับผมเนาะ ของเออถ้าเป็นลูกกลิ้งเมาส์ก็ใช้แค่ใช้สองอันเนาะแต่ถ้าเป็นกดกดมืออย่างเดียวก็ใช้อันเดียวนะครับผมเนาะ สำหรับลูกกลิ้งเมาส์ก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ สำหรับลูกกลิ้งเมาส์นะคนดูก็กดเข้าไปที่ตรงกลางนะอ่ะในกดไปตรงกลางนี้แล้วก็กดเลื่อนเมาส์ขึ้นหรือลงก็ได้เนาะขึ้นหรือลงก็ได้นะสำหรับคนที่ถนัดเนาะอ่ะ เราก็จะมาตั้งค่ากันพี่จะตั้งเป็นเจ็ด เจ็ด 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 เจ็ดเนาะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้อันนี้คืออันแรกนะอันนี้คือเอ่อ เออปุ่มเออขึ้นนะคนดูปุ่มไอ้นี่เมาส์ขึ้นนะครับผมเนาะ scroll เมาส์ขึ้นนะครับอันนี้ก็เฮ้ย เอออันนี้ลงอันนี้ลงอันนี้ขึ้นนะครับอ่ะขออภัยด้วยละกันนะครับ โอเคก็ แก้ค่านะครับ ปึ๊บแล้วก็ไปลากมาที่เดียวกันเนาะตรงนี้นะอ่ะโอเคแล้วก็กดบันทึกได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเรามากดท่ากัน ก็จะประมาณนี้เนาะ หรือใครนะอยากแบบว่าเขาเรียกยังไงอยากแบบกดท่าแบบรัวๆแบบว่าใช้แบบแค่ปุ่มเดียวก็คือเป็นปุ่มเออตัว A B C อะไรก็ได้ ก็ลองปรับได้นะ <coughs> ขอลบก่อน สมมติเป็นอ่ะสมมติเป็นตัว P แล้วกัน นะแต่มันก็อาจจะช้าหน่อยนะเพราะว่าเออ ไอยังไงอ่ะก็คือมาโครตัวนี้มันเป็น เออเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเนาะไม่ใช่เวอร์ชันใหม่ล่าสุดหรอกเป็นเป็น BlueStacks เออเวอร์ชัน ใหม่ล่าสุดมาเลยเออได้ความเร็วในการเขาเรียกว่าความเร็วในการคลิกอาจจะช้าลงกว่า BlueStacks สี่เนาะ อ่ะสมมติเป็นตัวตัว N แล้วกันอ่ะ ตัว N สัก อ่ะลองดู นะครับ อ่ะตัว N ก็จะเป็นนิ้วสดนะคนดูมันก็ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้มันก็จะช้าหน่อยนะแต่ว่าเมื่อกดได้เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่ามันตั้งเอ่อแท็บ N ได้อีกตัวหนึ่งไหมนะไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขอลองตั้งก่อน เพราะอันนี้ก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน อ่ะแท็บซ้ำนะ เป็น N ลองดูนะครับ เผื่อได้เนาะ จะได้เอาไปใช้กันได้นะครับ มันจะเร็วได้แค่นี้หรือเปล่าอ่ะน่าจะได้แค่นี้แหละเนาะอ่ะสำหรับเออ การกดท่านะก็จะมีสองรูปแบบก็คือ ใช้ลูกกลิ้งเมาส์นะเลื่อนลงเลื่อนขึ้นหรือว่าใช้กดเป็นตัวอักษร A นี่เนาะ มันก็จะรัวคนละแบบกันเนาะ อ่าจะรัวคนละแบบกัน อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย